สวัสดี เราชื่อใบหม่อนนะ เฮ้ย ไม่ได้มาโรงเรียนซะนานเลย หลังจากที่หยุดยาว เราอะเป็นนักเรียนชั้นป สาม แต่ปีเนี้ยเราขึ้นป สี่แล้วนะ เรารู้สึกว่าโรงเรียนของเราอะแปลกหูแปลกตาไปมากเลยนะ หลังจากที่เราไม่ได้มานาน เราว่าโรงเรียนเรามีขยะเยอะ โดยเฉพาะพวกถุงพลาสติก แก้วพลาสติก มันเยอะมากเลยนะ สงสัย เปิดเทอมวันแรกเนี่ย จะต้องชวนเพื่อนๆ ช่วยกันหาวิธี ลดการใช้ถุงพลาสติก และลดการใช้แก้วพลาสติกลงบ้างแล้วแหละ ส่วนนี่คือมุมที่ใบหม่อนชอบที่สุด ก็คือสนามเด็กเล่นของโรงเรียนของเรา มีเครื่องเล่น ให้พวกเราได้เล่น ก็เหมือนกับการออกกำลังกายไปด้วยเลยอะค่ะ มีธรรมชาติ มีต้นไม้ ที่ช่วยเพิ่มออกซิเจนในการหายใจของเราให้สดชื่น ใบหม่อนจึงชอบมุมนี้มากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ใบหม่อนขอชวนเพื่อนๆ ไปกวาดขยะ เก็บขยะ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ต้อนรับวันเปิดเทอมวันแรกของพวกเรา
ทำไมเองไม่เอาแก้วน้ำเองมาล่ะ ใช้แก้วพลาสติกมันโลกร้อนนะ
เวลาซื้อน้ำกินที่โรงเรียน พวกเราก็ใช้แก้วพลาสติกกันนะคะ แต่เปิดเทอมใหม่นี้ ใบหม่อนและเพื่อนๆ หันมาใช้แก้วส่วนตัวที่นำมาจากบ้านค่ะ ช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ ที่สำคัญช่วยลดขยะพลาสติกในโรงเรียนลงได้เยอะเลยล่ะค่ะ ส่วนคนนี้ก็เป็นเพื่อนของใบหม่อนเองค่ะ มีชื่อว่าออโต้ค่ะ คนเนี้ยชอบกินขนมมากๆเลยนะคะ แล้วเนี่ยก็ได้เวลากลับบ้าน เลิกเรียนทีไรต้องแวะซื้อร้านขนมหน้าโรงเรียนร้านเนี้ยเป็นประจำเลยค่ะ เมื่อก่อนออโต้เนี่ยใส่ถุงหิ้วใส่ถุงพลาสติกแขวนหน้าจักรยานไปเพียบเลยนะคะ แต่เปิดเทอมใหม่เนี้ยออโต้เปลี่ยนไปค่ะ ไม่ใช่ว่าจะเลิกซื้อขนมนะคะ แต่ออโต้ไม่รับถุงพลาสติกจากแม่ค้าแล้วค่ะ เพราะว่าออโต้ให้แม่ค้าใส่ขนมลงไปในกระเป๋าเลยค่ะ เพื่อเป็นการลดโลกร้อน และก็ลดขยะ เป็นยังไงบ้างคะ ผลงานของใบหม่อนและเพื่อนๆ ช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียน เก็บขยะ ที่สำคัญลดการใช้ถุงพลาสติก แล้วก็แก้วพลาสติก เห็นไหมคะ โรงเรียนของใบหม่อนดูสะอาดขึ้นเยอะเลยค่ะ น่าเรียนใช่ไหม บรรยากาศก็ดี เพิ่มออกซิเจนให้กับเพื่อนๆ หายใจกันได้เต็มปอด สะอาดแบบนี้ น่าเรียนขึ้นไปเยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ จากวันแรกที่เปิดเทอม จนถึงวันนี้ก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ ใบหม่อนและเพื่อนๆ คิดว่าเป็นเรื่องดีค่ะ ในเรื่องของการลดการใช้ถุงพลาสติก และลดการใช้แก้วน้ำพลาสติกลง หนึ่ง ช่วยทำให้โรงเรียนสะอาด ไม่มีขยะพวกนี้มากวนใจค่ะ สอง ชั้นบรรยากาศของเราสะอาดขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องนำพลาสติกหรือขยะแก้วน้ำพลาสติกอะไรพวกนี้ค่ะ ไปเผาทิ้ง สาม เพื่อนๆและใบหม่อนเนี่ย วิ่งเล่นกันได้อย่างสบายใจเลยค่ะ ไม่มีขยะมากวนใจ เพราะฉะนั้นใบหม่อนและเพื่อนๆ จะกลับไปบอกกับคนที่บ้าน บอกพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ว่าให้หันมาลดการใช้ถุงพลาสติกลงค่ะ ส่วนนั่นก็คือสายไหมกับเทียน เป็นเพื่อนของใบหม่อนเองค่ะ สายไหม เทียน กลับบ้านดีๆนะ แล้วก็อย่าลืมเอาเรื่องดีๆไปบอกคนที่บ้านด้วยล่ะ บ๊ายบาย